คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ย เจ้า Mercedes-Benz นะครับC220 นะฮะที่ผมเปลี่ยน rack ไปแล้วตอนนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับ จบที่นครปฐมนะครับ อู่ปีชา นะฮะด้วย การสนับสนุนนะครับของน้องชายผมนะฮะ ก็คือนักคุณรถบ้านนั่นเองนะครับ วันนี้ผมต้องมาให้น้องชายผมเนี่ยจัดการให้นะครับเขารู้จักกับอู่ปีชาเนาะแล้วก็เอาไปทิ้งไว้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปรับกลับนะครับ จบเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณน้องชายผมมาณที่นี้ด้วยนะครับและคุณรถบ้านนะใครอยากจะอุดหนุนก็ ลองเข้าไปรถในช่องเขาได้นะครับนะจะเป็นรถ Target Group ประมาณแสนกว่าบาท 200,000ครับชงอย่างกริบเลยนะฮะอ่ะโอเคนะ ทุกคนคงอยากรู้แล้วสินะ ว่าผมเปลี่ยนอะไรไปนะครับ ถึงได้หายนะฮะก็เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ เปลี่ยนไปทั้งหมด 3 ชิ้นโอเค อยากรู้กันแล้วนะสิโอเค เดี๋ยวมาดูกัน เอาละครับหลังจากที่ผมแจ้งไว้เมื่อคืนนะครับว่า ได้เปลี่ยนมาแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเปลี่ยนตัวอะไรไปนะ ใครที่มีอาการอยู่นะ จะได้ฝากไปวิเคราะห์เหมือนผมนะครับนะ ก็จะมีตัวนี้นะครับนี่ คือเขาแต่ช่างเขาเรียกกระดูกหมานะครับ ฮะ มันขาดมันฉีกตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงนี่อย่างนี้นะครับ คือเวลาเอามือโยกเนี่ย มันไม่รู้สึกเลยนะครับ คือไม่รู้สึกว่าหลวมนะ แต่เรามองดูดีด้วยตาเนี่ยมันอาจจะขาดนะฮะ ต้องเป็นช่างที่ ละเอียดนะครับ งานละเอียดนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยเขาก็อาจจะ ไม่รู้ หรืออาจจะไปเปลี่ยนผิดจุดได้นะครับ นี่มาครับดูข้างหนึ่งข้างนี้ก็ยังดูนี่ ยังดูไม่เท่าไหร่นะฮะ ไอ้ฝั่งนี้ยิ่งดูสุขภาพดีใหญ่เลยนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ กระดูกหมาแล้วก็เปลี่ยนกันโคลง ตัวหลังไปนะฮะ สองตัวนะครับผมมันเป็นคู่เนาะนี่หลวมนี่หลวมจริงนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ไป โดนโช้ค Bilstein นะครับ แล้วก็ ตัว คานนะครับ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกปีกนกนี่ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะว่าปีกนกเนี่ยมันหลวมนะครับหลวมหลวมเยอะเลย แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ไปนะครับ ต้องบอกช่วงล่างเนี่ยผมทำเหมือนใช้เองเลยนะฮะ ครับ คือตัวเนี้ยช่างเขาก็บอกนะว่าอัดมีนะมีขายนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนของใหม่เลยนี่ก็ใหม่หมดเลยนะครับ เนี่ยถามว่าพวกเนี้ยอัดย้ำได้หมดเลยนะครับ นะฮะแต่ว่าด้วยความเป็นเบนซ์นะ แล้วก็ผมก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยได้รถดีๆไปใช้นะครับ ครับก็ฝากไว้ด้วยนะเผื่อใครที่กำลังจะเจออยู่นะครับ อาการแบบร่อนๆนะครับ คล้ายๆโช้คแต่ไม่ใช่โช้คนะครับเพราะตัวนี้เป็นโช้คแก๊สซ่อมไม่ได้ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะทีแรก กะจะสั่งโช้คอยู่แล้วนะแต่ว่าโชคดีไปนะครับมาเจอ อู่ปีชานะครับด้วยการแนะนำของน้องชายผมนะครับ ก็คือนักคุณรถบ้านนั่นเองนะฮะ ก็ ต้องขอบคุณน้องชายผมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมน้องเลิฟน้องเลิฟนะครับอ้าวโอเคครับงั้นฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz C220 หรือ W202 นะ body นี้นะ ใครเจออาการนี้อยู่นะครับ ก็ ฝากไว้เลยนะครับ ตัวนี้แต่ก็ต้องไล่ไปที step นะ ให้ช่างเช็คดูก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจเองนะครับ โอเคสำหรับ BigChorn รถบ้านวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาให้ด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับ